Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุล ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ไทยประกันชีวิตเพื่อให้ชีวิตคุณฟิตได้ครบรอบด้าน
ถ้าสำหรับคนที่ปกติไม่ใช่คนนอนเยอะนะ แล้วอยู่ๆมันมาเปลี่ยน อาจจะเพิ่งเปลี่ยน ปีที่แล้ว เดือนที่แล้วทำให้จากคนนอน 7-8 ชั่วโมงเนี่ยกลายมาเป็นคนที่ต้องนอนแบบ 9 ชั่วโมง 10 ชั่วโมงถึงจะเพียงพอ อันเนี้ยเราก็จะต้องหาสาเหตุ การที่เราแบบนอนไม่อยากตื่นเนี่ยอาจจะเป็นสัญญาณหนึ่งของซึมเศร้าก็ได้ หรือความเครียดก็ได้ การนอนน้อยไปหรือการนอนมากไป ส่งผลไม่ดีต่อน้ำหนักได้ทั้งสิ้น เพราะอย่างที่บอกค่ะ การนอนเนี่ยคือหนึ่งในเสาหลักที่สำคัญของการดูแลสุขภาพแล้วก็การชะลอวัยค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่กำลังฟังพอดแคสต์อยู่ทุกคนนะคะ หมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุลค่ะ และคุณกำลังอยู่กับ Single Being Podcast ที่จะทำให้คุณสนุกและก็มีความสุขกับการอยู่ตัวคนเดียวมากขึ้น เมื่อคุณฟังพอดแคสต์จบ episode คุณจะรู้สึกว่าดีที่อยู่เดี่ยวค่ะ คุณผู้ฟังช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ นอนหลับสบายไหม นอนเยอะ นอนน้อย หมอถามเพราะว่าหมอได้ยินมาจากคนรอบตัวค่ะ เพื่อนๆหลายคนบอกว่า ช่วงนี้แบบเหมือนมีเวลานอนเยอะขึ้น อาจจะเนื่องด้วยว่าหลายบริษัทนะคะ ก็อาจจะยัง work from home อยู่ ถึงไม่ได้ work from home ทุกวันก็อาจจะยังมี 2 วันต่อสัปดาห์หรือ 3 วันต่อสัปดาห์ที่ work from home หรือบางคนก็บอกว่าแต่ก่อนแบบต้องไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหน ก็เหมือนมีเวลามากขึ้น พอมีเวลามากขึ้น ก็กลายเป็นนอนมากขึ้น ซึ่งแน่นอนค่ะ จริงๆเรื่องการนอนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีเนาะ หมอเองก็เคยพูดหรือเขียนเกี่ยวกับเรื่องการนอนเนี่ยหลายครั้ง เพราะว่าในเสาหลักของการชะลอวัยเนี่ย จริงๆมันก็คือการกินดี การออกกำลังกายดี การนอนดี แล้วก็การไม่เครียด ดังนั้นเนี่ยหมอก็จะพูดวนๆอยู่กับเรื่องนี้สำหรับเรื่องนอนเนี่ยจริงๆหมอเคยพูดหลายครั้งแล้วว่าการนอนไม่พอมันส่งผลเสียต่อสุขภาพยังไง แต่หมอไม่เคยพูดเลยนะคะ ถึงประเด็นนี้ซึ่งจริงน่าสนใจไม่แพ้กันเลย ก็คือการนอนมากเกินไปเนี่ยมันส่งผลเสียกับสุขภาพเราได้หรือเปล่า คุณผู้ฟังเคยคิดตรงนี้บ้างไหมคะ ช่วงนี้คุณนอนเฉลี่ยกี่ชั่วโมงต่อคืนคะ พบว่าการนอนระยะเวลานอนที่ดีที่สุดสำหรับคนในวัย 18-64 ปีเนี่ยก็คือประมาณ 7-9 ชั่วโมงต่อคืนค่ะ อันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นระดับที่ดีต่อสุขภาพ ตามคำแนะนำของ National Sleep Foundation ของอเมริกา แพทย์บางท่านหรือว่าผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนบางท่านเนี่ยก็บอกว่า 7-9 ใช่ แต่ว่าถ้าแนะนำเนี่ยคือเข้าใกล้มาทาง 7 อะค่ะ 7-8 เนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่ดี ส่วนตัวหมอเองเนี่ยหมอก็ประมาณ 6-8 แต่หมอว่าตัวเลขตรงนี้จริงๆมันแตกต่างกันไปได้ในแต่ละคนขึ้นกับพันธุกรรม อย่างคุณผู้ฟังเคยได้ยินเรื่องของอดีตนายกรัฐมนตรีอังกฤษที่ชื่อว่ามาร์กาเร็ต แทชเชอร์ไหมคะ เกิดทันไหมเอ่ยเขาลือกันนะคะ ซึ่งก็น่าจะเป็นข่าวลือที่เป็นความจริงแหละ เพราะว่ามันมีการแบบ document ไว้มากมายว่ามาร์กาเร็ต แทชเชอร์เนี่ยเป็นนายกที่นอนแค่คืนละ4ชั่วโมง ตลอดทุกคืน แล้วก็ฟังก์ชันได้ดี ไม่ได้รู้สึกว่าแบบอ่อนเพลียอะไร ก็คือบริหารประเทศได้สบายมากกับการนอนแค่คืนละ4ชั่วโมงทุกคืน ซึ่งหมอคิดว่าถ้าเป็นหมอนี่หมอตายไปละ4ชั่วโมงนะ <laughs> คือเขาก็พบว่าจริงๆแล้วมันมีคนบางคนที่เขาสามารถทำแบบนี้ได้ ซึ่งเกี่ยวข้องกับยีนบางตำแหน่งนะคะ ในเวลาต่อมาก็มีคนพบว่ามันน่าจะเกี่ยวกับยีนที่ชื่อว่า BHLHE41 ยีน แล้วก็มีคนตั้งชื่อเล่นให้ว่า Thatcher ยีนนะคะ อันนี้ค้นพบในปี 2014 ต่อมาในปี 2019 ก็พบอีกยีนหนึ่งที่อาจจะเกี่ยวข้องกับนอนน้อยก็คือ ADRB1 ยีน ก็คือคนที่มียีนพวกนี้ก็จะมีความสามารถในการนอนน้อยได้ พูดง่ายๆ ก็เรียกว่าเป็นยีนนอนน้อยอะนะคะ แต่ทีเนี้ยในทางตรงข้ามนอนมากล่ะ นอนมากเนี่ยมันมีศัพท์เรียกว่า oversleeping นะคะ ก็คือการนอนที่มากกว่า 9 ชั่วโมงต่อคืน อันเนี้ยเราต้องแยกนะคะ คนที่นอนตื่นสายเนี่ยมันจะมี 2 ประเภท คือพวกนอนหัวค่ำแล้วก็ตื่นสาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาการนอนก็จะมากเลย 9 ชั่วโมง 10 ชั่วโมง 11 ชั่วโมง กับคนที่นอนดึกตื่นสาย แล้วจริงๆเวลานอนเนี่ยก็คืออาจจะแค่ 7 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงเหมือนคนปกติ ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็น 7 หรือ 8 ชั่วโมงเราก็จะไม่ได้เรียกว่า oversleeping เราดูที่ระยะเวลาว่าต้องเกินกว่า 9 ชั่วโมงต่อคืน เราจึงจะเรียกว่า oversleeping ทีนี้ถามว่าสาเหตุของการนอนมากหรือ oversleeping เนี่ยมันเกิดจากอะไรได้บ้างนะคะ ประเภทที่ 1 เลยคือคนที่มีพันธุกรรมเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว คือเป็นคนนอนมากตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว เขาจะเรียกว่า long sleeper นะคะ ลักษณะคือจะเป็นคนที่นอนแบบ 10 ชั่วโมงสบายๆ 11 12 ลากยาวไปก็ยังได้ แล้วเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เด็ก โดยที่การนอนก็คุณภาพดีด้วยนะ ไม่ได้แบบมี poor quality sleep หรือการนอนที่เสียอะไรนะคะ แล้วก็อื่นๆปกติดีหมดเลย ไม่ได้เครียด ไม่ได้ซึมเศร้า ไม่ได้อะไร แค่เป็นคนนอนเยอะมาตั้งแต่เด็ก เขาพบว่าประมาณ 2% ของประชากรค่ะ จะเป็น long sleeper แต่ทีเนี้ยถ้าสำหรับคนที่ปกติไม่ใช่คนนอนเยอะนะ นอนก็ 7-8 ชั่วโมงก็ปกติก็พอ แล้วอยู่ๆมันมาเปลี่ยน อาจจะเพิ่งเปลี่ยน ปีที่แล้วเพิ่งเปลี่ยนเดือนที่แล้วอะไรก็ตามที่เปลี่ยนไปเนี่ยทำให้จากคนนอน 7-8 ชั่วโมงเนี่ยกลายมาเป็นคนที่ต้องนอนแบบ 9 ชั่วโมง 10 ชั่วโมงถึงจะเพียงพอ อันเนี้ยเราก็จะต้องหาสาเหตุ เพราะว่ามันก็จะมีโรคบางอย่างที่ส่งผลให้นอนเยอะนอนมากได้นะคะ เช่น โรคที่มีการอุดกั้นของทางเดินหายใจขณะที่นอน หรือว่า obstructive sleep apnea นะคะ ก็คือจะนอนกรนนอนกรนแล้วก็มีหยุดหายใจขณะนอน ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้การนอนเนี่ยคุณภาพไม่ดี พอคุณภาพไม่ดีก็เลยอยากจะนอนจำนวนชั่วโมงเยอะขึ้นเพื่อที่จะไปชดเชย เพราะไม่อย่างนั้นก็จะรู้สึกอ่อนเพลีย หรือกลุ่มที่เป็นโรคลมหลับนะคะ ลมหลับนะคะ ไม่ใช่ลักหลับนะ ไม่เหมือนกัน ลมหลับ narcolepsy นะคะ ก็จะเป็นคนที่มีปัญหาในเรื่องของการที่มีสารสื่อประสาทไฮโปเครตินในสมองเนี่ยต่ำทำให้เกิดอาการในเรื่องของรู้สึกง่วงเหงาหาวนอนได้ตลอดทั้งวัน แม้นอนพอแล้วก็ยังง่วงไม่ได้ขี้เกียจด้วยแต่ว่าเป็นส่วนหนึ่งของโรคนะคะ หรือ oversleeping เองเนี่ยหรืออาการที่เราแบบนอนไม่อยากตื่นเนี่ยอาจจะเป็นสัญญาณหนึ่งของซึมเศร้าก็ได้ หรือความเครียดก็ได้ทำให้เราเหมือนอยากจะนอนหนีปัญหาค่ะ ดังนั้นนะคะ คนที่แบบอยู่ๆมาเปลี่ยน oversleeping เนี่ยโดยที่แต่ก่อนไม่ได้เป็นเนี่ยก็ควรที่จะต้องหาว่าสาเหตุนั้นมีอะไรนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการนอนมากเกินไปเนี่ยมันเพิ่มความเสี่ยงได้ค่ะ พบว่าการนอนมากเกินไปมีหลาย ๆ งานวิจัยนะคะ ว่าการนอนที่มากเกินกว่า 9 ชั่วโมงเนี่ยอาจจะไปเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคเบาหวาน โรคอ้วนลงพุง โรคหลอดเลือดหัวใจ โรคซึมเศร้า ปวดหลัง ปวดศีรษะ โดยเฉพาะเรื่องของโรคอ้วนลงพุงเนี่ยนะคะ หมอเชื่อว่าคุณผู้ฟัง Single Being หลายคนจะโฟกัสคำนี้เป็นพิเศษ เรื่องนี้เป็นพิเศษ คือมีงานวิจัยจากแคนาดานะคะ ที่ตามในกลุ่มตัวอย่าง 276 คนค่ะ ตามมาเป็นเวลา 6 ปี เขาพบว่าพฤติกรรมการนอนเนี่ยในกลุ่มตัวอย่างที่นอนน้อยกว่า 6 ชั่วโมงเนี่ยมีแนวโน้มจะน้ำหนักขึ้น 1.98 กิโล เมื่อเทียบกับคนที่นอนปกติ ในขณะเดียวกันคนที่นอนมากเกินไปคือมากกว่า 9 ชั่วโมง ก็มีแนวโน้มจะน้ำหนักขึ้น 1.58 กิโล มากกว่าคนที่นอนปกติ นั่นแปลว่าการนอนน้อยไปหรือการนอนมากไป ส่งผลไม่ดีต่อน้ำหนักได้ทั้งสิ้นค่ะ ทีนี้บางคนก็บอกว่าไอ้เรื่องผลของการนอนมากกับสุขภาพเนี่ยมันเหมือนไก่กับไข่เนาะจะไปบอกได้ยังไง คือการนอนมากทำให้ซึมเศร้า หรือเขาเป็นซึมเศร้าเขาเลยนอนมาก การนอนมากทำให้ปวดหลัง หรือเขาปวดหลังเขาเลยไม่อยากลุกทำอะไรก็เลยนอนมากหมอก็เห็นด้วยนะคือจริงๆบางอย่างมันก็ไก่กับไข่ แต่สิ่งที่ชัดก็คือแปลว่าการนอนมากนั่นแหละ คือสัญญาณว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติที่เราควรจะต้องหาสาเหตุว่ามันเป็นจากอะไร แล้วแก้สาเหตุนั้น เช่น ถ้าซึมเศร้าเลยนอนมาก หรือนอนมากแล้วซึมเศร้า แต่ถ้าเรานอนมากแล้วซึมเศร้าเราก็ต้องแก้ไข ไม่ควรที่จะปล่อยไป ดังนั้นนะคะ หมอคิดว่าสำหรับคนที่ฟังมาแล้วเนี่ย แล้วก็โอเค ฉันเป็นคนอย่างนั้นแหละ เป็นคนนอนมากนะคะ ถ้าเป็นคนนอนมากแล้วเป็นตั้งแต่เด็ก เป็น long sleeper แน่ๆ ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าคนที่นอนมากแล้วคิดว่าอาจจะมีสาเหตุใดสาเหตุหนึ่งที่หมอว่าเนี่ย ก็ควรที่จะไปปรึกษาแพทย์นะคะ ทีนี้ถ้าในกลุ่มคนที่บอกว่าโอเค ฉันไม่ได้จะเป็นอะไรหรอก ฉันแค่นอนมากเฉยๆ แต่อยากจะปรับตัวนะ เพราะว่าบางทีการที่เรานอนเยอะเกินไปเราก็กลัวจะส่งผลเสียต่อสุขภาพ หรือเราก็เกรงใจคนที่บ้านเนาะ นอนเยอะไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัวจะแก้ไขยังไงล่ะ ง่ายๆค่ะ ทิปง่ายๆในการปรับตรงนี้ก็คือพยายามปรับในเรื่องของ healthy sleep schedule ปรับตารางการนอนที่ดีใหม่ เริ่มจากตั้งเป้าการนอนนะคะ ให้อยู่ที่ประมาณ 7-9 ชั่วโมง หรือ 7-8 ชั่วโมง ไม่เกินนั้น พอตั้งเป้าปุ๊บนะคะ เราก็ ตั้งเวลาว่าเราตั้งใจจะเข้านอนกี่โมงและตั้งใจจะตื่นกี่โมงโดยที่ให้เวลานั้นเนี่ยสม่ำเสมอไม่ว่าจะจันทร์ถึงศุกร์หรือเสาร์อาทิตย์เนี่ยไม่เลื่อนไปมาเกินกว่า30นาทีไม่ว่าจะเวลานอนหรือเวลาตื่นการที่เราจะให้เวลานอนเราไม่เลื่อนได้เนี่ยก็ต้องอุทิศหลายอย่างเนาะเช่นการกินข้าวเย็นเราก็ไม่ควรที่จะกินข้าวเย็นเลทเกินไปนักนะคะแล้วก็ไม่ควรกินมื้อใหญ่เกินไปนักเพราะมันจะส่งผลให้เราเนี่ยนอนดึกหรือว่านอนไม่ดีคุณภาพการนอนไม่ดีได้ช่วงเวลาเย็นก่อนนอนเนี่ยเราควรจะทำเป็นช่วงเวลา digital detox ก็คือไม่จับมือถือไม่เล่นแท็บเล็ตเพื่อที่แสง blue light จากพวกมือถือหรือแท็บเล็ตเนี่ยไม่มากระตุ้นทำให้การนอนของเราไม่ดีอาจจะทำกิจกรรมที่เบาๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำอุ่นอ่านหนังสือหรืออะไรก็ตามที่ผ่อนคลายแล้วก็พอตอนเช้าเนี่ยพยายามเปิดหน้าต่างให้แสงเนี่ยเข้ามาบางคนที่ตื่นยากๆแล้วอยากจะตื่นง่ายเนี่ยก็คือให้นอนเปิดผ้าม่านเอาไว้นะคะให้แสงเข้ามาแล้วก็ตอนเช้าพอตื่นมาแล้วเนี่ยพยายามไปเห็นแสงธรรมชาติเยอะๆรับแสงธรรมชาติเยอะๆนะคะมันจะกระตุ้นตัวนาฬิกาชีวภาพของเราได้การออกกำลังกายเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ช่วยให้การนอนของเราเนี่ยดีขึ้นนะคะการออกกำลังกายสม่ำเสมอ แล้วก็อีกอันนึงที่จะช่วยได้ก็คือเลี่ยงในเรื่องของการนอนกลางวันที่มากเกินไปนะคะนอนกลางวันเนี่ยจริงๆแค่ 20-30 นาทีเนี่ยพอละเป็น powerful nap แต่การนอนที่มากเกินไปโดยเฉพาะถ้านอนในช่วงหลัง 4 โมงเย็นเนี่ยมันจะส่งผลกับการนอนได้อีกตัวนึงที่เป็นศัตรูการนอนเลยคือแอลกอฮอล์คือถ้าเราดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลให้การนอนคุณภาพไม่ดีพอคุณภาพไม่ดีเราก็ต้องการจำนวนชั่วโมงเยอะเพื่อไปชดเชยอันนั้นก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรา oversleeping ได้สำหรับคนที่ตื่นยากค่ะก็อาจจะวางนาฬิกาปลุกไว้ไกลๆเตียงหน่อยนะคะแล้วก็อย่าให้มีปุ่ม snooze แล้วก็พอกดปุ๊บก็อาจจะมี2 alarm ก็ได้นะคะอันนี้ก็จะช่วยให้เราตื่นง่ายขึ้นได้ และสุดท้ายที่หมอว่าสำคัญที่สุดที่จะทำให้คนเราเนี่ยอยากจะตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตเนี่ยก็คือเราต้องหาจุดประสงค์ของการมีชีวิตอยู่อะค่ะถ้าเรารู้สึกว่าชีวิตทุกวันนี้เราอยู่ไปเพื่ออะไรคุณค่าในชีวิตเราคืออะไรจุดประสงค์ของการคงอยู่ของตัวเราคืออะไรเนี่ยเราจะอยากตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะใช้ชีวิตเพื่อที่จะนำตัวเราไปสู่จุดนั้นค่ะสำหรับตัวหมอเองเนี่ยหมอว่าเรื่องนี้สำคัญมากๆนะคะส่วนใครที่พยายามลองตามทิปเหล่านี้แล้วยังไม่ได้ผลหรือรู้สึกว่าเคสตัวเองเนี่ยมันน่าจะใกล้เคียงโรคใดโรคหนึ่งที่หมอผิงเล่าเนี่ยหมอแนะนำว่าไปปรึกษาแพทย์ที่เชี่ยวชาญทางด้านการนอนโดยเฉพาะนะคะเพื่อหาสาเหตุแล้วก็รักษาเพราะอย่างที่บอกค่ะการนอนเนี่ยคือหนึ่งในเสาหลักที่สำคัญของการดูแลสุขภาพแล้วก็การชะลอวัยค่ะ สุดท้ายนะคะขอบคุณค่ะที่ติดตาม Single Being Podcast นี้หมอก็หวังว่าทิปที่หมอหยิบมาเล่าในวันนี้จะมีส่วนช่วยให้ชีวิตคุณมีความสุขเติมเต็มความฟิตให้ครบทุกด้านค่ะถ้าฟังพอดแคสต์ EP นี้แล้วชอบใช่โดนก็กดไลค์นะคะกดแชร์กด Subscribe กด Follow Single Being ในช่องทางต่างๆที่คุณฟังพอดแคสต์นะคะแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะสวัสดีหลับฝันดีค่ะ
Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุล ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต